ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตองใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่สนามนครรังสิตครับ เป็นการแข่งขันเปตองรอบ8ทีมจะตัดเข้า4แล้วนะครับตอนนี้ ใครชนะ ก็ยังไม่ได้เข้ารอบเสีย ก็แพ้ก็ยังไม่ได้เข้ารอบครับเป็นเปตอง แข่งนัดแรกสายบนอยู่นะครับ ก็จะให้ดูว่าอาจารย์เติบนะอดีตทีมชาติไทยก็ว่าประมาณนั้นแล้วก็เป็นครูสอนเปตองด้วยครับ คู่กับลูกสาวมานะ จะเล่น เอาชนะนายุงกับพี่จุ๋มได้หรือไม่ครับ ดูครับทีมรักกตัญญูอาจารย์เติบก็ตีดีนะครับ แต่เสียเปรียบลูกอยู่หนึ่งลูกน้องเขาโยนออกไปครับ ดูวะ พี่จุ๋มเข้ามาลุงโอ้เปลี่ยนด้วยครับลุง อาจารย์เติบจะตีครับ อาจารย์เติบตีครับลุงนี้โอ้แกก็ตีดีนะไม่ใช่วางดีอย่างเดียว เขาบอกว่ายอดมือวางเลยคนนี้ โอ้พี่ยุงตีสวนนะตอนนี้ลูก เสมอกันแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือ3-2ลูกก็จริงแต่ว่าลูกในสนามยังได้อยู่ พี่จุ๋มมาชอบเปลี่ยนโอ้เปลี่ยนแสบด้วยตีไม่ได้ด้วย ครับ ตอนนี้ต้องคุมอย่างเดียวดูลูกเข้าอาจารย์เติบนะครับ อาจารย์เติบ ดูลูกเข้านะครับ จะเข้าคุม ไอ้ชาร์ปปัง นะ อยู่ในโซนได้หนึ่งแต่ก็ถ้า ให้เข้าทำเอายาก
จะมาตีเล่นเลย
นะ โอ้ได้สองเลยครับ ชกโอ้ ได้สามด้วยมั้ง หัวที่หนึ่งผ่านไปคะแนน ทีมนางฟ้าชาลีนำรักกตัญญู 3-0 ครับอันนี้เป็นรางที่สองหัวที่สอง จมเข้าลูกนี้ไม่ถือว่าดีนะครับ ต้องเข้าใกล้กว่านี้ เปตองระดับนี้ยังไม่เท่าทีมชาติแต่ก็น้องๆทีมชาตินะฮะ ดูน้องเขาจะเข้ามาลูก ชุบ โอ้อย่าออกด้วยครับแหลมมาแหลม นะครับว่า ปั้ง เปลี่ยนนะครับ
คืนทุนดิคืนค่าเบียร์ด้วยดิ <laughs> เบียร์เหรอครับ เอ้ยเบียร์ถูกกว่าเมื่อวานเหรอวะ
ดูพี่จุ๋ม เข้ามาลูกนี้เข้าสวยครับ
300 400 บาท พันเนี่ย
ดูลูกตีจานเติบครับ
ไม่ต้องรอครับ
จานเติบ
ถูกหวยงวดที่ถึง
ดูลูกตีฮะ ปั้งโอ้โหสวยมาก ผมเข้ามาลูก ก็เปลี่ยนอีกครับ
ขอเชิญเที่ยวงานปทุมเฟสติวัล 2023 ตอนตลาดย้อนยุคมหาสนุก 9 ธันวาคมชมฟรีคอนเสิร์ตสาวแหล่บ้านนา
ชุบโอ้เปลี่ยนสวยครับลุง
ห้องตรงไม่ตรง
<laughs> ดูนายจงตีลุงนี้ครับ ตีข้ามครับลุง ต้องซัดอีกลูกนึงครับ ปัก
มาต่อว่าสิว่าทักหาแล้วไม่ไปทักหาไหน
นะครับ ปักโอ้ลูกเข้าเกือบ ไม่ถึงครับนิดหนึ่ง
ดีแล้ว ตีเสียแต้มแน่ เออเสียบได้ไม่ถึง
เสีย1แต้มครับเสียถูกครับ คะแนน 4-0 แล้วนะครับ อันนี้รอบ8อันนี้ดูครับ โอ้ย ตีรถเปล่าเลยครับ มาครับ
ดึงรีบดึงไม่รู้จักไม่รู้จัก
บัง พี่ชีพมีเอ็มร้อยป่ะ มีกับคาราบาวป่ะ พี่ชีพก็มีคาราบาว
น้องเข้ามาดีครับลุง
พี่จ้อยยิ้มลูกโม่ตีไม่ติดเลย
ไม่มันไม่เอาแล้วมันจ่ายตังค์หรือเปล่าแต่ไป
เอาแค่โดน ตีไม่ติดเลย
ดู ยุงจะตีลูกนี้ครับ ปัง ตก ลึกไปนิดนึง ตีอีกลูกหนึ่งครับปัง จะเข้ามาอีกลูกปั๊บ เปลี่ยนครับ
เนี่ยโยนเหมือนโยนข้าวให้หมา คือตั้งใจมาก
แล้วก็โยนข้าวให้หมามองหน้าพี่จ้อย ได้เวลาบอกโยนข้าวให้หมาแล้วมองหน้าพี่
ลูกนี้เข้าดีครับ
รัก มาปี และคนดีจะหอมทีก็ไม่ได้
ดูโคตรตึบตีครับลุง ลอยมาตรงมากเลยครับ
จ๋า
ดูพี่จุ่มเข้าครับลุงชอบป๊อป โอ้โหชิ่งมาเปลี่ยน
กรรมกร
อันนี้ก็เรียกลูกบ้าๆบวมๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ลูกบ้าๆบอๆ ที่จริงมันจะไปป่ายแล้ว
ตั้งคู่
โคตรเติบกล้าตีด้วยครับลุง เขากะตีจอดให้ลูกตัวเองอยู่ครับอุ้ย โอ้โห ออกแต่ลูกล่าง เนอะมันทำไมออกแต่ลูกล่างลูกนี้
ตีตกหน้า
เหรอ
ตีตกหน้าให้มันสไลด์
เหรอ
ตกหน้ามันสไลด์
เออ
โดนเหลี่ยมบาง อะไรจ๊ะ ได้
ที่จริงต้องเสียแต้มแล้วลูกนี้ดันได้แต้ม
แล้วสนามบินเก็บไม่ได้แต่สนามหญ้าไม่ได้
ดูนะครับก็ตึบจะตี
เออมาสองป๋อง
รับหนึ่งหรือรับสองดูครับปั๊บอู้แกตีไปตรงดีเหมือนกันนี่เนาะ
บางบาง บาง
ตีไปต้องดีนี่ครับ
ไม่เอาขวดเลย
จะบอกว่าแกตีไปต้องไม่ดีวางดีอย่างเดียว
ได้แต้ม สองแล้วแกขึ้นมาของเราทั้งนั้นไม่เป็นไร
น้องเขาเข้าเลยครับโอ้ รุด <laughs> ดูนะครับน้องเขาจะเข้ามาชบ ตรงนี้เข้าดีด้วย จุ่มเข้ามา จุ่มแรงครับลุง อ้าวไม่เปลี่ยนนะครับสองลูกทิ้งไปเรียบร้อย
ดีที่ขึ้นมันอยู่ที่เราจังหวะเราอยู่
นายุงจะตีครับลุงลอยปั้งโอ้ไม่ตายครับ ลุงนี้มีสิทธิ์แก่นออกนะครับเนี่ย ตีรถเปล่าหรือไม่ดูครับโอ้โหแก่นไม่ออกด้วยครับเสียเปรียบใหญ่เลย ตอนนี้เหลือลูก2 2 ต่อ 5ด้วยมั้งครับ ลูกได้เปรียบเยอะเลย นางยุงจะตีตัดแต้ม ตีไม่ใช่ถ่ายเต็มนะครับตัดแต้มให้ตัวเองเสียแต้มน้อยประมาณนั้น ยุงลอยปั้งผิดด้วยครับลุงนี้ ตอนนี้จะ พี่จุ๋มจะเข้ามาแม่ได้ดีขนาดไหนครับ ชบ โอ้ก็เข้าดีอยู่ครับดูโคตรตึ๊บตีลุงครับ โคตรตึ๊บจะตีครับตั้งแต่ตีมายังไม่ผิดสักลูกเลยครับ เกมนี้ทางเกมดูนะฮะ เห็นบอกว่าเข้าไปตองเลยตีตรงมากครับแกปล่อยมือคดๆมาแต่ปล่อยลูกตรงมากนะแล้วก็ตีจอดได้แต้มด้วยครับ ตอนนี้ได้2แต้มนะ
เราตีเหล็กไงไม่ตกหน้า
ได้3แล้วครับตอนนี้จะไม่เข้าหรอกแต่จะเข้า5แต้ม เนี่ยลูกเข้าเชื่อขนมกินได้เลย
แม่เป็นก้นอาหน่อยบ้าเปล่า
5 แต้มครับ คะแนนรักกตัญญูพลิกมานำ7-4แล้วนะครับ โอ้ลูกนี้เข้าห่าง <laughs> ดูพี่จุ๋มเข้ามาครับ จอบ ครับเปลี่ยนห้างๆครับ
โยนตกลึกหน่อย โยนตกลึกให้หน่อย ที่มัน
น้องเขาเข้ามาปั๊บเปลี่ยนด้วยครับลง <laughs> ดูพี่ยงจะตีครับลูก ต่อยมาปั้ง ไม่จอดครับ
เอาตีไปร้องไห้ไป ฝีมืออย่างนี้ไม่หางใคร ตีอย่างนี้อ่ะ
ใช่ตีมลูกบล็อกมา
ตาดีเออ
มันต้องซอกคออยู่ซอกคออยู่
ก็เติบตียังไม่ผิดสักลูกเลยนะ โอ้น้องเข้าแต่เปตองดีมาก
อ๋อหลานผมครับหลานผมครับท่าน ไอ้เนกหลานผมครับประจันนี่เหรอ หลานสาวผมครับนั่น
ดูนายงตีครับลูกนี้ปล่อยมาปังโอ้ตีลูกนี้ได้เปรียบครับลูกจอดนะ ตีตกอย่างนี้ได้เปรียบลูกจอดดีกว่าลูกเข้าวางลูกด้วยครับ ดูโค้ชตึ๊บจะตีนะครับตั้งแต่ตีมายังไม่ผิดสักลูกนะครับ โอ้ผิดลูกแรกครับ ยังมีอะไรอยู่หนึ่งลูกครับ ผมว่าแกไม่ตีแล้วลูกนี้จะเข้าคุมครับ เหมือนจะตีอีกลูกหนึ่งครับ คุมคุมดีดูลูกเข้านะครับ เป็นยังไงพี่น้อง ลูกเข้าเชื่อขนมกินได้ <laughs>
ตีบ้า
โอ้นายยุงตีเลยครับเพราะว่าลูกข้างหลังไปจุ่มโอ้ตีจอดครับลูกนี้ ตีจอดได้เปรียบอีกแล้วครับได้แต้มไกลๆในตัวประมาณนั้น ดูโค้ชตึ๊บจะเข้าคุมลูกนี้นะครับตอนนี้เสียแต้มเยอะอยู่ต้องคุมไม่ได้อู้
เยี่ยม
ออกข้างนิดหนึ่งครับ
น้องผมครับ
ดูพี่จุ๋มจะตีครับ
เก่า เอาเสมอตีตัวเองเอาต่อละ10มึงบอกตี
ดูพี่จุ๋มเตรียมลอยลูกมา
ตัวเอง ตีตัวเอง ว่าตีตัวเอง
ครับ ยังเหลืออะไรอยู่ลูกหนึ่งครับ
เชื้อเชิญตลอดเลยนะ นุ่มแต่ว่า สู้แก้มหนูไม่ได้อย่างเงี้ยเชื้อเชิญตลอดเลยนะ
ก็ยังดีที่ ตีขยายโซนมา
กระแสแย่ง
ตีครับ โอ้ไม่โดนครับ ดูลูกเข้าครับน้องเขาเข้ามาหลุดครับลูกนี้หลุดเยอะเลยครับ ลูกนี้เหมือนเปลี่ยนครับ ดูยากๆไม่เปลี่ยนนะ ลูกเข้าครับ ปั่นลงมาพบเปลี่ยนนะลูกนี้ ยงสั่งพี่จุ๋มเข้ามาทางลูกตัวเองครับ ครับ ชนนะฮะ ชนได้หรือไม่ เปลี่ยนครับ ลูกบนได้ ดูครับก็ตึบจะทำไง จะเกมด้วยการเข้าแท็กลูกตัวเอง ไม่แท็กก็เปลี่ยนครับ
D2 นะครับ มีไหมครับ D2
ดูนายงจะเตะครับลอยมาปั้งโอ้โหจอดครับลูกนี้
คู่ 200
เกือบจะสนิทครับอยู่แทนที่เลยครับมีดิ้นนิดๆครับได้เปลี่ยนลูกตีจอดอีกแล้วเป็นลูกเข้าครับ
80 เหมือนเดิมนะครับ เพราะเมื่อกี้ไปอย่างนั้นแหละ นะครับ
ให้เขาเข้าสี่ก่อนใช่ไหม
ดูโค้ชตึ๊บจะใช้ความเหนียวสู้นะครับ โอ้เก็บเปลี่ยน นิดเดียวอะดูจะใช้แบบเหนียวแล้วครับ แบบเหนียวแล้วครับ
จุ๋มข้อลูกเราเนี่ย
สั่งเคาะนะครับ เคาะได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องตีสองลูกครับ จุงก็ยังจะตีครับ ปั้งครับ ตีสองลูกแน่ครับเป็นอย่างนี้ ตีลูกด้านซ้ายครับ นับเอาว่าได้กี่แต้มอุ้ยตีจอดครับ จอดแบบอยู่กับที่เลย จอดสนิทแบบได้เปรียบลูกตีเลยครับ
เราวัดลูกมือแล้วเนี่ย
นะครับ คะแนนกลับมานำใหม่อีกรอบ 8-7 พี่จุ๋มเข้าดีด้วยในโซนด้วย
ตีเหรอเฮ้ย ตีไม่เหรอ ไปกูยากเข้าว่ะ
ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ โอ้ เกือบทะลุ
ก็เข้าดีว่ะ
ย้อยตุ๊บหน่อยย้อยตุ๊บหน่อย
ร้านผมครับ
ทบ โอ้ดีด้วยโอ้โหเขี่ยมาสอง
ลูกแรกไม่ได้ลูกสองโอ้จะทำนี้ไม่บอก
ร้านผมครับ
<laughs> ลูกนี้เขี่ยแก่นมาได้เปรียบเยอะเลยครับ ดูพี่ยงลอยมาปั้งไม่โดนครับลูกแรก ลูกนั้นก็เชื่อนนิดนึง มีการตีลูกที่สองครับลอยลงมาตรงแน่ลูกนี้ครับแต่เหลืออีกลูกหนึ่งครับ ตีเพื่อขยายโซน จุ่มต้องเข้ามา ดูว่าพี่จุ่มจะเข้ามาดีขนาดไหนโอ้เปลี่ยนด้วยอีแม่ สุดยอด ดูโค้ชเติบจะตีครับลูกนี้ ตีมาทั้งเกมนะเพิ่งผิดลูกเดียวนะครับอันนี้ไกลมากครับจะโดนไหม ไม่โดนนะเริ่มผิดแล้ว เกือบโดนตัวเองด้วย ฟังไม่โดนนะผิดสามลูก ผิดสามลูกเลย มันก็เปลี่ยน พี่แปดนะพี่เขาจะตี พี่เดือนเข้าไหมพี่เดือน กดตึบจะตีลูกครับลูกนี้ ตีลูกที่ ตายอยู่ครับตายอยู่ลูกนี้ตายอยู่
ใช้ลูกเดียว ไม่ตรงไม่ต้องลงสองลูก
เพิ่งตีผิดสามลูก พอผิดผิดเบิ้ลเลย ไม่ถึงครับลูกวน
แล้วตีรับสอง
นายยุงต้องตีรับสอง ถ้าติดก็เป็นเรื่องนะครับ ดูนายงตีครับลูกนี้ลอยปั้งไม่ตายด้วยครับ ได้1แต้มแล้ว
มาไงเนี่ย
โอ้ยมาหน้าแล้วแอบดูตั้งนาน
มาเดียวห่าง
จานผมครับ
ไป
เลยนะครับ น้องเข้ามา ปัก โอ้โหดีเก็บจนออก <laughs> 8 เท่าแล้วนะครับคะแนนทีมรักกตัญญู ขึ้น ลูกต่อครับ ทีมนางฟ้าชาลี 4พี่จุ๋ม ขึ้นตามขึ้นมา ครับพี่จุ๋มขึ้นสวยครับดูโคตรเติบจะตีครับ ดูโคตรเติบจะตีลูกนี้ ชมโลกตี สวยไม่สวยดูนะครับ ลอยลงมา ชึบ ระยะตีแกเมื่อกี้มันไกลเกินนะครับ ลูกนี้พี่จุ๋มต้องเข้าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับ โคตรเติบต้องตีอีกแล้วครับลง ดูนะครับ โคตรเติบลอยมา ปั้งอุ้ยลูกออกครับไม่มีใครได้แต้ม ดูลูกเข้าครับ8 เท่าอยู่
ดูรถตู้หลวงมา
ดูพี่จุ๋มเข้าครับ8 เท่ากันโอ้เข้าสวยด้วยครับเชียร์กัน อยู่บน อีกสนามก็สูสีกันอยู่ จะดูน้องเขาตีลง โอ้เปลี่ยนสวยด้วยครับ ดูลูกนี้ปั้ง ตายตีตรงมาก ดูนายง ไปลงมาปั้ง ตายครับ ดูน้องเขาจะเข้าครับ ชึบ โอ้ไม่ถึงขาดด้วย ตึกจะเข้าครับลุง คม
อ้าว อ่านเข้าแล้วเว้ยลั่นมาเกมเลย หน้าตามันหล่อว่ะ
ดูนะโยน
หวานหวาน
ยุงลอยมาปั้งโอ้โหตีจอดลูกนี้ได้เปรียบอยู่แล้วครับลูกตีจอดดีกว่าลูกเข้าด้วยซ้ำลูกนี้
พ่อมึงน่ะ
นะครับ โอ้น้องคนนี้ก็ตีแม่นจังเลย
ตีขาแล้วคนแบบ
ลูกก็จะเข้าคมครับ โอ้เข้าดีด้วยครับ เอาเหนียวแล้วครับตอนนี้
ขั้นมาเกม
บ้านอยู่แถวนี้มาทำอะไรมาเดินเล่น มาตากแดดทำไมมันร้อน เออแค่ตัวดำทำไมล่ะ
ดีกว่า มีลั่นมาวนด้วย
ลูกนี้จะเข้าคมนะครับ
ดีดีก็ทรมาน
ดูอีกสนามครับ นี่ก็จะตีเหมือนกัน ดูลูกตีลูกนี้ครับปัง กลัวกล้องนะฮะ ก็ตีเข้าคมลูกนี้ก็ดี ลูกนี้จะเข้าเจมหรือไม่เจมครับ โอ้ ตอนนี้ตีแล้วครับ ลูกนี้ถ้าตีจอดจะเจมทันทีนะครับ พอเพียงโดนนะเจมพร้อมเลย ลูกนี้ตีจอดเจมพร้อมเลยครับ
กูอยากจะได้ตัวตีติด
ป้าจมฟุกใช่ไหมพี่จมฟุกใช่ไหมไม่ได้โยนลูก
ฟุกค่ะเหลือลูก
ลูกไม่ได้โยนลูกหนึ่งฟุกมาก